นี่คือครับจะสังเกตเห็นนะครับว่า นี่คือตะกอนที่อยู่ในท่อ เพราะฉะนั้นแล้วจากลักษณะของตะกอนแบบนี้ เขาไม่เคยลงและมีกลิ่นเหม็นเน่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจากลักษณะตรงนี้คือน้ำในห้องนี้นะครับ หรือของที่เป็นตะกอนใหญ่ไม่เคยออกจากท่อนี้มาก่อนเลย นะครับ นี่จะเห็นจากนี้ นะครับนี่ นะครับนะจะเห็นไหมว่ามันไม่เคยออกเลย มันอยู่ในนี้มาตลอด
สวัสดีครับ พบกับแก้ท่อตันช่างเอกนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับการแก้ปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ หรือผู้ที่มีความเข้าใจในระบบ นะครับ วันนี้เราพบปัญหานะครับ ท่อระบายน้ำขนาด 2 นิ้วนะครับ มีรากไม้อยู่ในเส้นท่อ ซึ่งการแก้ไขตรงนี้เนี่ย ลูกค้าได้เรียกผู้ให้บริการ นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำการแก้ไขด้วยระบบ Jet Cleaning นะครับ เรามาชมกัน ครับว่า ทาง ทีมงานของเราจะแก้ไขกันด้วยวิธีไหนและจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ไปตามชมกันครับ ครับจะเห็นได้ว่าในท่อระบายน้ำนะครับ มีรากไม้นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ในท่อระบายน้ำนะครับ มีชิ้นน้อยอ่ะ นี่อ่ะแตก
อ๋อผมแตกงั้นเลยเนาะ
นี่ไงมันออกมาจากนี่ไงเห็นยัง
อืมครับ
ต้องไปเอาไอ้ชิ้นนั้นออกมา
แต่ชิ้นนั้นมันขาดยังครับเนี่ย
ผมว่ามันยังไม่ขาดนะ แต่ไอ้ชิ้นที่อยู่ตรงแยกรอยแตกอะขาดแล้วเนี่ยก็คือไอ้นี้
อ๋อ มันขาดแล้ว ใช่ครับ อืมครับ มันเน่าเลยเนาะ
มันนี่รากฝอยนี่ เหนียวมากอะ โอเค เส้นเดียว หมดละ โอเค
อ๋อ
หมดแล้วครับ หมดละ ฮะ เข้าบ่อ
โอ้นี่เข้าไปเป็นบ่อเลยใช่ไหม
เห็นยัง
มันไปไหนอ่ะ
เห็นบ่อยัง บ่อคว่ำบ่อหงายแต่ไม่มีปากคว่ำปากหงายต่อตรงกันอย่างเดียวเลย
แล้วน้ำมันหายหมดด้วยนะ
แล้วนี่คือท่อน้ำออก
แล้วมันมีรากมาด้วยเหรอนะ
มีลากเข้าไปอีกเส้นหนึ่ง
เข้ามาหรือออกไปครับเนี่ยเข้ามา
กำลังเข้า
โอ้ แล้วน้ำมันหายเกลี้ยงเลยนั้นน่ะ
ลองไปเปิดดูตอนนี้เราวิ่งไปที่ห้องน้ำชั้นหนึ่งเรามาดูดิว่า3เส้นนี้ห้องไหนอันไหนเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเคการเห็นไหมชั้นหนึ่งโดดมาแล้วเป็นพระกระโดดกำแพงเลย โดดลากไม้มาแสดงว่าตอนนี้ชั้นหนึ่งตันอยู่
อืม
ถ้าเปิดบ่อ
ครับทางเราก็แนะนำให้ลูกค้านะครับเปิดบ่อพักนะครับเพื่อที่จะตัดรากไม้เส้นนั้นนะครับแล้วดึงออกนะครับช่วงนี้ยังดึงออกได้นะครับจะเห็นว่าก็ ค่อนข้างจะยากพอสมควรอยู่
ได้ไหม
ได้
ขออนุญาตปิดคลิปด้วยเครื่องของลูกค้านะครับคุณลูกค้าเป็นผู้ถ่ายให้
ครับ
นี่เป็นเอาแนวนอนและแนวตั้งดิ
แนวนอนก็ได้ครับแนวตั้ง
ใหม่
มาจัดให้แนวนอนโอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ก็โหดนะครับท่อ2นิ้วอุปกรณ์ลงยากนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะนี่ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ก็จบแล้วครับ ตั้งแต่เช้านี่กี่โมงแล้วครับกี่โมงละ
ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย
ไม่เห็นอ่ะมา
ไม่เห็นประมาณ4 โมงได้ยัง4 โมง 24 4 โมงครึ่งแล้วตั้งแต่10 โมงเช้ายัน4 โมงครึ่งอะครับนะโอเคครับแต่ละงานแต่ละปัญหาไม่เหมือนกันนะครับอันดับแรกเลยต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนวันนี้เราก็ได้เฉลยมา1อัน นะโอเคครับพบกันใหม่งานหน้าครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการครับใจไม่ถึงยังไม่ต้องโทรมาเลยนะโอเคบ๊ายบาย